ในวันที่ยี่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
สวัสดีครับกลับมากับเกม
ณ โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม
The Under อ้าวเฮียเป็นไรเนี่ย
ได้ที่นาโนเทค
The Elder Scrolls three Skyrim นะครับ Skyrim วัดโลได้ชาวบ้านเขา
เลยนะครับ สวทช กระทรวงวิทย์จุดประกายความคิดสร้างโอกาสธุรกิจไทย
นะครับก็
ฉลาดสุดๆ ชุดบรวิทพิศวง
พอดี คลิป คลิปที่จะอัพมันเกิด ยาวเกินไปจึงต้อง ถ่ายใหม่ ซึ่งถ่ายใหม่มันไม่ได้อะมันถ่ายตรงนี้ไม่ได้ จึง
รางวัลแสงอาทิตย์
เพราะฉะนั้นเราจะมาถ่ายใหม่ แบบ
ช่วย
ต่อจากตอนนั้นเลย
มากกว่าแค่สะอาดความ
เอ้ยไม่ต่อจากตอนสิ เออ
What's going on with you?
จะต่อจากที่ผมเล่น
Black Marsh has become more dangerous than
ชิบหายอีก แล้ว โอเค
Many settlers have been lost, and most non-Argonians have left in fear.
นะครับ นี่ก็คือช่วงที่ ผมเล่นอยู่ ครับส่วนไอเทมพวกนี้ไปหามาจาก part หลาย part เลย <laughs> เอ่อนี่นะครับ ไอเทมอย่างแรกที่ผมอยากแนะนำนะครับ นี่ครับ bow arrow เป็นอาวุธในตำนานที่ตีแรงชิบหาย มันต่อไปครับ อันนี้ จากการเผลอไปฆ่าไอ ไอสิ่งมีชีวิตในนรกอะ แล้วก็เผลอมันก็เลย drop ไอ้นี่ออกมาผมก็เก็บ โอเค อย่างต่อไปที่ผม ใช้ นั่นก็คือดาบเล่มนี้ครับ กับดาบเล่มนี้มิสซันในตำนาน กดแฮมแอนเมอร์
I have heard Argonia is a strange and treacherous place. It is no wonder odd things are happening there.
อืม เราเหมือนโจร เลย เอา
Take care.
ก็ต้องแหลกหน่อยนะครับเนื่องจาก
Hail!
Cities.
เนื่องจากเปิดอะไรเอาไว้เยอะนิดนึง เปิดเปิดสกายอะเปิดสกายเล่นไปแล้วมันแหลกมาก
จะตามมาทำไม จะไปจ้างเดี๋ยวก็ไปจ้างสิคิดว่าจะง้อเหรอ
นะครับตอน
เรื่องงอนเนี่ยปล่อยให้ผู้หญิงเขาทำดีกว่า
ส่วนเงินนะครับ ได้จากการ ขายไอเทม rare ครับ rare item ขายได้หลายอย่างเลย แล้วแถมรวยเลย อย่างเช่น เอ้ยผิดอันโอเคนี่อย่างเช่นอันนี้ โล่ โล่ทองอันนี้ ผมว่าขายได้ราคามากๆ ส่วนอันนี้ก็ขายอันนี้ไปเรื่อยๆ ต่อไปก็อันนี้
ผมไม่โกรธว่าคุณมาดูถูกผมหรอก
จริงๆ อันนี้ก็ ไม่ได้อะไรนักหนานะ
นายนี่นิสัยเหมือนผู้หญิงจริงๆเลยนะ
แล้วมันคืออะไรวะที่ใส่
อะไรนิดอะไรหน่อยก็งอนก็โกรธ
ดู
วันนี้เรามาทำบุญนะ
ดู
มาเที่ยว ทำไมเราต้องมาทะเลาะกันด้วย
เอ๊ะมันมาดิ เหมือนมันเพิ่มอะไรมาดิ ช่างหัวมาเถอะไม่ชอบใส่ใส่ไป นี่คือชุดในตำนาน ก็ต้องถอดแอโร่ นี่เป็นไงเป็นไง เก็บดาบเก็บดาบชักดาบชักดาบ ปึ๊บ วักเขาให้ พอดี มันแหลกเอง ขอเติมอีกอย่างที่มันแหลกเพราะฝนตกนะครับ ฝนตกจะเป็นเหลือเฟือเลย อันนี้คือร้านหมอดูใช่ไหมข้างหัวมันเถอะ ช่วงเวลาที่ผมผ่านไปนี้เก็บอะไรมาเยอะ แล้วพอเก็บเยอะเกินไปแม่งเยอะเกินไปจริงๆ หมอดู
Take a ch- <laughs> There are two ruined forts south of Bravil.
อะไรวะสามทุ่มตรงแล้ว
What?
Watch
อ๋อ
I offer the finest goods and lowest prices in all Cyrodiil.
ซื้อ skill
ตกแล้วไม่ใช่จะตกตกอยู่
ชิขายแพงกัน ชิบหายเลย แต่มันไม่ใช่ประเด็นนะครับ มันไม่ใช่ประเด็นนะครับ มันไม่ใช่ประเด็นนะครับ บอกแล้วมันไม่ใช่ประเด็น เรารวยเว้ย รวยกูรวย มา กูเงินเยอะ กูไม่กรอกหรอก เก็บหมดครับ
อืม
กูซื้อไว้หมดเลยจัง กูกวาดแม่งหมดเลย
อืม
อะไรนะ
อืม
เราลงไปข้างล่างไม่ได้ ก็เจ้าชายอยากจะยืดเส้นยืดสายบ้าง จะให้คนของตู้อยู่ในห้องแบบนี้ได้ยังไง
โอ้ยเงินมันเยอะจังวะ
คุณรัตดาและคุณพี่หลงกำลังทะเลาะกันเพราะเรื่องเจ้าชายเพคะ
มันไม่มีซื้อแบบเร็วๆเลยเหรอ
ขอบใจนะ
อืม
ถ้าสองคนนั้นขึ้นมาบนห้องได้แล้วก็
แม่ง
เราเสร็จกันแน่
ในที่สุดกูก็ซื้อหมดสักที ช่างหัวแม่งไฟเยอร์ท็อตซื้อมาอีกรอบนึงเลย เอา
ใครอะ
A pleasure to serve.
ยอมแลกเงินทั้งหมดเพื่อ
Only quality goods for sale here.
มีอะไร ขายบ้าง
What can I interest you in?
อาหารมึงเยอะจัดเลยนะมึง
พัชรีเธอมาถูกจังหวะ
เงินมึงมีแปดร้อยเหรอ
เอา
เงิน
เอาเอา โอ้
ช่างหัวมันเถอะเราไม่อยากซื้ออะไรมาก เปลืองเงิน
เอา
ไปกูไปละ
Bye.
เดี๋ยววันหลังกูค่อยมา
โอ้
แต่กูต้องการเตียง ขอพักที่นี่สักวันหนึ่งแล้วกันนะ น่าจะมีเตียงสักเตียงหนึ่ง เออนอน กูนอนในร้านแม่งเลยดีไหมฮะเออนอนในร้านได้ด้วย เย็ดเป็ดได้นอนแล้ว
แหม แหม
เฮ้ยไม่ใช่เย็ดเป็ดดิเย็ดดัก
อึดอัดอึดอัด
ไอ้ดัก เฮ้ย ไอ้บ้า วันนี้ฝนตกตากแดดนอนเลยไหมอ่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะตื่นมา มึงจะตกยังอ่ะกูระเบื่อ กูระเบื่อมึงจริง
Go on.
Go on Low on
But
Watch กูนอนแม่งตรงนี้แหละ
leave me alone.
นอนสักประมาณสิบสามชั่วโมงพอ ที่เหลือก็แค่รอ รอ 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 เฮ้ยทำไมมันแปลก รอ
อืม
รอ รอ มึงนอนอีกนานไหม ฝนจะตกยัง เย่ ไอ้นี่มัน เกย์ใช่ไหมมึงเป็นเกย์ใช่ไหมตกลงเนี่ยมึงเป็นเกย์ใช่ไหม มันมันมันเกย์ใช่ไหมมึงมึงมึงเดี๋ยวก่อนนะมึง
How are you?
How are you? I'm fine เว้ย I'm fine I'm fine
อืม มีสิมีปัญหา ฝนตกไง
ฝนตกแดดออกกระจอกเข้ารัง
ฝนตก เออ
โอ้ นะครับเราก็จะ
โอ้โหเริ่มจะลุยของยังไง
บุกบ้านชาวบ้านเขานะครับ
โอ้แล้วแม่งตกทุกวันนะเดี๋ยวนี้
เฮ้ยมันจะคนอยู่บ้านครับ
I'm sorry to impose upon you.
เออ
โอ้โห
It, it is as
อืม
yes, I
กูไม่อ่านกูอ่านไม่ออก
you
แล้วกูก็ได้ quest อีกแล้วแล้วมันก็จะ เอา quest มาทำให้กูทำไม
Farewell and be careful. Curden is not to be trusted.
เดี๋ยวก่อน มึงเห็นกูแล้วใช่ไหม
แต่มันผ่อนไม่แพงหรอกมอไซค์อ่ะผ่อนเดือนไม่กี่ตังค์
ล็อกซะงั้น นะครับในการกด auto นี่จะเป็นแบบว่าแบบว่าไงอ่ะเป็นแบบเดี๋ยวจะมันจะ unlock ให้อัตโนมัติ แต่ว่ามันจะได้ไม่ได้ก็ขึ้นแต่ดวงอะนะ ว่าเป็นการ unlock อย่างหนึ่งแล้วกันนะ เอ๊ะนี่มัน อย่างเช่นกล่องอันนี้ อ่ะโคตรยากใช่ไหมอ่ะคุณดู
อืม อืม
โอ้ย
อืม
โอ้เชิด นี่ นี่ นี่เนี่ยนี่เนี่ยมันไม่ได้ใช่ไหม มีคำตอบอยู่ครับ การกด auto ครับ pick lock คุณจะเสียไปเรื่อยๆครับในการกด auto แต่ก็ถือว่าคุ้มใช้ได้ ส่วนไอ้ป้านี่เมื่อกี้ยืนงงอยู่ตรงตีนครับ ยืนงงอยู่ตรงหญ้าครับ ยืนงงอยู่ตรงหญ้า โอเคครับยังมืดมืดอยู่ครับฉะนั้น เดี๋ยวกูอยากรู้จังว่ารูปปั้นสกายริมแม่งอยู่ไหนวะ ไอ้รูปปั้นไหนเทพ เทพเลยวะ
Stop! You...
โอ้โหมึงยังรู้อีกนะ เอ้า
That's too bad. I was...
แต่ถูกแบด
Okay.
อืม
เดี๋ยวกูไปข้าม ไอ้สัสอยู่ในเมืองอีกแล้ว ในการอยู่ในเมืองนะครับ หมอกจะลงจัดมาก หมอกหรือฝุ่นวะไอ้เชี่ยทำไมมันเหมือนฝุ่นจัง เราจะบุกเมืองอีกรอบนึงครับ หมู่บ้าน หมู่บ้าน ชักดาบออกมาครับ มันไม่เหมาะอ่ะ นี่ โอ้โห มันไม่เหมาะมึงไม่ต้องถือเหี้ยอะไรเลยยังยังดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
อืม
แหวนเหรอ
อืม
แหวนจากไหน หรือว่า เฮ้ย เฮ้ย แหวน แหวนมึงจะบอกมึงใส่แหวนอยู่
อืม
ไอ้สัตว์ แล้วมึงเอาแหวน
อืม
โอ้นี่มันแหวนนี่ ใส่แว่นสามเหลี่ยม
อืม แล้วยังไงล่ะต้องเงินดาวเงินอะไรอีกไหมเนี่ย
อันนี้คือแหวนเอาไว้มองพวก พวกที่มัน เอาไว้แหวนไว้สำหรับลุยเหมืองลุย dungeon นะครับ dungeon defender นะครับ ฟุบ dungeon defender เออเดี๋ยวค่อยไปดู quest หลัก เออใช่ quest หลัก ใน quest หลักที่เราตั้งขึ้นเองนะครับ จะเป็น quest จากการทำอะไรทำอะไร ทำเรื่องธรรมดาธรรมดานะครับไม่เป็นเรื่องใหญ่ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะ ตอน <laughs> อันนี้สามารถเดินไปได้เขตของ พื้นที่นี้เท่านั้นนะครับ พื้นที่ของเมืองเลยอะ เมืองสักอย่างเนี่ย
อ๋อ
ส่วนนี้คือเมือง อันนี้คือภาคต่อภาคสกายริมทุย นี่คือพระ นี่คือเมืองอีกเมืองครับ มันคือเมืองบ้านเกิดของไอเนี่ย
อืม
เมืองบ้านเกิดนะครับ เมืองบ้านเกิดของมัน เมืองสกายริม มันเกิดที่สกายริมนะครับ ตัวนี้ มันเป็นเผ่าไอเนี่ย มันเป็นเผ่าออริเดียนหรือเปล่าวะ เผ่าไอเนี่ยมันก็ต้อง ไอ้นี่แล้วส่วนอาชีพสายครับ เนี่ยครับ ดูเกิดที่ดาว <laughs> ดาว ดาวโจรนะครับ เดินดาวโจรจะมีความโชคดีแล้วความเร็วสูงครับ ส่วนคลาสครับ Assassin นะครับผมไม่รู้จะเลือกอะไรอ่ะ เหมือนภาคเก่าเลย Assassin ส่วนอันนี้ก็อีกหลายๆอย่าง ผมจะไม่ได้อธิบายละเอียดเพราะผมไม่รู้ค่อยจะรู้เรื่องเกมนี้เท่าไหร่ ถ้าจะให้ศึกษามันต้องศึกษา
ไม่ไม่กี่ตังค์ไม่กี่ตังค์หรอก
ละเอียดจริงๆ
อืม
It's what a key
เออ
อาคีใช่ไหมมึงจะอาคีกับกูใช่ไหม
สำคัญที่ว่าเอ่อ อะไรพวก
ได้ ดีนักใช่ไหม
เอออยู่ที่คนค้ำประกันอยู่ที่อะไรพวกเนี้ย
ไอ้สัตว์
เออแม่ง
U N
เออ
N U ทำไม U N Unlock
อืม
เรียบร้อย Unlocker ไอ้สัตว์ดุด ทำไมแม่งเขียนเลย Fucking ว้าว ประตูหลังบ้านเหรอวะ เสียงเปิดประตูมึงนี่เหี้ยๆเลย
พ่อมันมีกี่เมีย
โอเคนะครับก็
พ่อมันมีกี่เมีย
เกม จะเป็นคลิปนี้จะเกี่ยวกับ
มีกี่ลูกก็ไม่รู้
การ เกี่ยวกับ
เออ
ของตกแต่งของเกมนี้นะครับของตกแต่งเออเอาของตกแต่ง ทีนี้จะมาจะมาสอนวิธีการตกแต่งไอเทมแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับเกมนี้สักนิดหนึ่งนะครับ โดยเกมนี้นะครับ จะเป็นภาคสี่หรือภาค oblivion ครับอธิบายเลยง่ายๆภาค
เอา
oblivion ครับส่วนตัวละครเนี่ยจะหน้าตาเชี่ยๆหน่อยนะครับแต่ผมสุ่ม
เออ อะไรวะ
สุ่มมาได้หน้าตาอย่างนี้แล้วก็เปลี่ยนทรงผมนิดหน่อย มันแหลกอะมันแหลกอะเข้าใจว่ามันกระตุกมากเลยต้องแต่งได้แค่นี้แหละ ไม่อยากแต่งมากพอแต่งแบบนี้ปุ๊บมันเท่ปั๊บเลย
อืม
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมทำไมจู่ๆมันเท่ซะงั้นเลย แต่เอาช่างมันก่อน นะครับส่วนระบบเกมนี่ก็จะถึงออกมาทำได้ ยากทำได้ละเอียดนิดนึงนะครับละเอียดอยู่ นะครับเลยเรา